สวัสดีครับผมเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะมีข่าวใหญ่ลือลั่นสะเทือนวงการข่าวลือเครื่องเล่นเกมนะครับก็คือ ในพอดแคสต์นะครับของ Digital Foundry เนี่ยเขาก็ได้มีการคุยกันซึ่งสำหรับลุงแมวเนี่ยช่อง Digital Foundry เนี่ยเป็นช่องที่น่าเชื่อถือมากนะแต่ลุงแมวขอปักหมุดก่อนนะใน การคุยกันของ Digital Foundry เนี่ยเขาไม่ได้ใช้คำว่า Switch Pro นะครับเขาบอกว่าเคยมีเครื่องเครื่องหนึ่งนะครับที่ประมาณว่าเป็นรุ่นอัปเกรดแหละรุ่นอัปเกรดนะของตัว Nintendo Switch เนี่ยที่ถูกวางแผนไว้ว่าจะออกนะครับแล้วก็ไม่ออกนะในที่สุดก็คือถูกยกเลิกไปนะครับตัดสินใจไม่ออกแต่จริงๆถ้าเรามาคิดดูตามเหตุผลของข่าวตัวนี้ก็ดูน่าคิดนะน่าเป็นไปได้นะครับถ้าท่านผู้ชมเป็น Nintendo แล้วจะออกเครื่องปรับปรุงมานะเพื่อกระตุ้นยอดขายอ่ะ ช่วงที่น่าจะทำที่สุดอ่ะมันควรจะเป็นกลางเจนถูกไหมถ้าเกิดจู่ๆเราไปออกเครื่องแรงๆปลายเจนน่ะคุณซื้อเครื่องใช่ไหมแล้วอีกสัก2ปีมีเครื่องใหม่ออกหรืออีกปีเดียวมีเครื่องใหม่ออกอย่างเงี้ยเครื่องใหม่นี่คือเครื่อง เจเนอเรชันใหม่ออกก็ดูไม่ค่อย make sense เนาะแต่อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราตีความนะครับคำว่ากลางเจนยังไงนะเพราะว่าถ้าจำกันได้นะครับผม ทาง Nintendo เนี่ยเคยออกมาพูดนะว่าตอนนี้เนี่ยเรายังอยู่แค่ช่วงกลางเจน ของ Nintendo อยู่เลยนะของ Nintendo Switch อยู่เลยนะครับผมตอนนี้ประมาณ 4-5 ปีเนาะใช่ไหมถ้าลุงแมวจำไม่ผิดนะครับก็ยังเหลือเวลาอีกประมาณครึ่งหนึ่งงั้นเหรอถ้าอย่างนี้ก็มีสิทธิ์ที่ Switch Pro จะออกใช่ไหมนะแต่ว่าถ้าตามในข่าวของ Digital Foundry เนี่ยก็คือ ไม่มีแล้วนะไม่มีแล้วนะครับจากไปแล้วนะเพราะฉะนั้นปีหน้าก็ถ้าจะออกอันนี้ลุงแมวคาดการเองก็คือจะเหลือ Switch Lite OLED เฉยๆนะครับทาง Nintendo เนี่ยเขากังวลมากพอสมควรนะกับการเปลี่ยนไปสู่อีกเจเนอเรชันหนึ่งนะครับผมเพราะว่าที่ผ่านมาเนาะมันก็จะมีแบบ ขึ้นขึ้นลงลงของ Nintendo อ่ะมีสิทธิ์มากนะที่เครื่องเจเนอเรชันใหม่ที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นเครื่องอะไรก็ตามเนี่ย จะ ไม่ได้รับความนิยมเท่ากับเครื่องเดิมนะครับคือมันเป็นเหมือนกับทุกครั้งที่ออกเครื่องใหม่อ่ะมันคือการเสี่ยงโชคนะเพราะฉะนั้นน่ะมันก็น่าคิดนะครับว่ามันต้องทำยังไงแหละคือ ลองคิดดูนะถ้าท่านผู้ชมเป็น Nintendo ตอนนี้นะแล้วแบบโอ้โหมีเครื่องหนึ่งที่มันขายดีมากแล้วมันก็ยังขายได้อยู่นะแล้วก็จริงๆก็ไม่เห็นความจำเป็นอะไรหรือเปล่านะครับที่จะต้องเปลี่ยนไปอีกเจเนอเรชันหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นเครื่องหนึ่งที่ไม่เกี่ยวอะไรกับเครื่อง Switch เลยหรือเปล่าหรือมันจะเป็นเครื่อง Switch 2 ก็คือเครื่องที่แรงกว่าสเปคดีกว่า เอ๊ะแต่มันไม่ใช่ Switch Pro เหรอแล้วยังสามารถเล่น Switch ได้หรือเปล่าโอ้มันมีความซับซ้อนนะอยู่ตรงนี้อยู่พอสมควรนะครับซึ่งลุงแมวคิดว่าโอ้ Nintendo เขาคงคิดหนักอยู่แหละแต่ทั้งหมดที่พูดเนี่ยก็คือข่าวลือหมดเลยนะต้องไม่ลืมนะครับเพราะว่า Digital Foundry เนี่ยเขาก็บอกเขาคุยกับ Dev เนาะ Developer เกม Develop หลายๆหลายๆเจ้าอะแล้วก็เห็นตรงกันนะว่าน่าจะเป็นแนวนี้นะครับ แต่ว่าอย่างที่เคยบอกว่า Nintendo ไม่เคยออกมาพูดนะว่ามันมี Switch Pro หรือเปล่าเนาะแล้วก็ไม่เคยออกมาพูดด้วยว่ามันถูก cancel หรือเปล่านะครับ ถูกยกเลิกหรือเปล่า แล้วก็ไม่เคยออกมาบอกว่าเครื่องรุ่นใหม่หรือเครื่องรุ่นไหนใดๆเนี่ยจะออกเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่านี่คือความลับทางการตลาดเนาะถ้าท่านผู้ชมรู้ว่าอีกปีหนึ่งหรือ 2 ปีมันจะมีเครื่องออกแน่นอนอย่างเงี้ย ก็จะไม่มีใครซื้อเครื่องตอนนี้ถูกไหมเพราะนั้นเนี่ยเขาจะอุบเงียบไว้นะ จะออกปุ๊บเนี่ยใกล้ๆถึงจะออกมาบอกนะครับ ให้เตรียมตัวก็ นะ สำหรับลุงแมวเองพอได้ยินข่าวนี้ก็ จริงๆลุงแมวไม่ได้มีปัญหานะกับการออกเครื่องใหม่นะครับ ออกเครื่องใหม่มาเนาะ Switch 2 แล้วกันนะ แล้ว เล่น เกมเก่าไม่ได้ อย่างเงี้ยลุงแมวจะติดนะ รู้สึกว่าใน generation นี้อ่ะเชื่อว่าหลายๆท่านก็เป็นนะ ซื้อเกมไปเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเกิดสมมติเครื่องใหม่ที่ออกมาเนี่ย มันเป็นอีกแบบนึงเลยนะ อ่าน ตลับอีกแบบนึงนะ วิธีการ อะไรเล่นใดๆเนี่ยมันเป็นอีกแบบนึงอ่ะ มันก็ มีความเสี่ยงนะหรือว่า Switch เนี่ยกลายเป็นเครื่องพกพาเป็นหลักนะ แล้วก็เครื่องใหม่เนี่ยเป็นเครื่องเหมือนเดสก์ท็อปอย่างเงี้ยเหรอ เหมือน PlayStation เหมือน Xbox ซึ่ง รู้มาว่า Nintendo ไม่น่าไปทางนั้นแล้วนะครับ เพราะว่าจาก Wii U มานี่ก็ ดูเหมือนกระแสจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ คอมเมนต์นะครับ ของเกม X-Plane ที่ลุงแมวไปดูที่เขาพูดถึงตัวรายงานข่าวของ Digital Foundry เขาบอกว่าจริงๆแล้ว Switch OLED เนี่ย มันถูกวางแผนไว้ว่ามันไม่ได้จะเป็นแค่ตัวหน้าจอ OLED อย่างเดียวนะ จริงๆ สเปคอะมันจะสูงขึ้นด้วย คือจริงๆ Switch OLED อะมันก็คือ Switch Pro นั่นแหละ คือที่เขาวางแผนไว้เนอะแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาก็เรื่องชิปขาดแคลนใช่ไหม เขาปรับแผนนะครับ กลายเป็น Switch OLED อย่างเดียว หน้าจออย่างเดียว แต่ว่าไม่ได้ปรับ ตัว performance ด้วยนะ อันนี้เราไม่มีทางรู้ว่าจริงหรือเปล่าเนาะ แต่ว่ามันมีหลักฐานอันนึงที่ลุงแมวเคยค้นๆนะเหมือนกับว่าเกี่ยวกับ dock นะ แล้วก็การปล่อยภาพเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะรองรับความละเอียดที่สูงกว่าที่ Switch มันเป็นอย่างเงี้ย ก็มีความเป็นไปได้เขาอาจจะเปลี่ยนแผนกลางทางนะจาก เรื่องโรคระบาด หรือว่าเรื่อง เงื่อนไขใดๆเกี่ยวกับการที่ชิปขาดแคลนนี่ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ท่านผู้ชมคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างนะครับผมคิดว่าจะมี Switch Pro อยู่หรือเปล่านะ หรือว่าไม่มีแล้วนะครับ แล้วท่านผู้ชมคิดว่าตอนนี้เราอยู่กลางยุคนะ หรือว่าอยู่ปลายยุคของ Nintendo Switch กันแน่นะอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันเนอะแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดสมมติเราอยู่ปลายยุคแล้วนะ เครื่องที่ออกมาใหม่เนี่ยมันจะเล่นเกม Switch ได้ไหม หรือว่ามันจะเป็นเครื่องแบบใหม่เอี่ยมเลยนะครับผมที่ตัดขาดจากตัว Switch ไปเลยนะ แล้วถ้ามันตัดขาดกันน่ะท่านผู้ชมคิดจะซื้อ เครื่องใหม่นั้นมาเล่นหรือเปล่านะ หรือว่าต้องรอสักระยะมากๆนะครับ ให้แบบว่ามันเป็นเครื่องที่ มีเกมเยอะมากพอนะถึงจะซื้อนะครับ คิดยังไงก็แบ่งปันกันมาสนุกๆได้นะครับผม วันนี้ลุงแมวขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไป สวัสดีครับ